คิ้วจมูกตาจมูกปากคอหอย นี่ไปกันใหญ่แล้วนะฮะอ่ะนิว
ครับ
คิ้ว ตา จมูก
แม่น่าชื่นใจ
ปาก
ปลาบปลื้มใจ
วันพรุ่งนี้กลับบ้านได้เลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
ของแบบนี้มันอยู่ที่ปอดมันอยู่ที่ปอดมันอยู่ที่ปอด
เดี๋ยวเขาไม่ได้หามึง
ผมชอบ
นิวเป็นไงลูก
ครับหมอครับ พี่คนนี้มา2 รอบแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวเขาให้พี่เขานอนกับนิวได้ไหมลูก
อะไรฮะ
ให้พี่เขานอนนิวได้ไหม
ให้เขานอนต่างหากเถอะครับ
อ้าวทำไมลูก
เดี๋ยวมีปัญหา
แล้วนิวติดอะไรมาลูก
หลายอย่างครับ
เพื่อนแนะนำหรือเพื่อนชักจูงลูก
เพื่อนไม่หมดเหลือไว้นิวก็เลยฟาดซะ นิวไม่อยากให้เพื่อนติดเยอะครับ
อ้าวพดุง
ไม่มาเลยผมไม่ได้มานานแล้ว
เพื่อนชักจูงหรือว่าเราไปเองลูก
เตะเลยผมเตะเลยแหละ มะม่วงอ่ะบ้านผมแท้ๆนะสอยมะม่วงบ้านผม
โคนอยู่ฝั่งไหน
โคนอยู่ใต้ติมนี่โคนอยู่ใต้ติมนี่ หมอตลกผมปะเนี่ย
ไม่ใช่โคนมะม่วงต้นมะม่วงมาเก็บบ้านเราหรือไง
ต้นมะม่วงอ่ะต้นมะม่วงมันย้อยมาใช่ไหม
ต้นอยู่บ้านเขา
ต้นอยู่บ้านเขา
ต้นอยู่บ้านมันแต่ว่ามะม่วงย้อยมาบ้านผมไงมาว่าผมนั่นแหละหมอนี่หมอตลกผมเนี่ย ไม่ได้บ้านะหมอนะ
โอเคลูกดี
ครับครับ
แล้วทำไมไม่เห็นพ่อเห็นแม่มาเยี่ยมเลยเราสองคนเนี่ย
เมื่อวานผมโทรหาเขาบอกแม่แม่เดี๋ยวกี่วันหนูก็หายนะก็บอกเยี่ยม เนี่ยเขาเยี่ยมแล้วเขาเยี่ยมแล้ว นี่หมอตลกผมเนี่ย
นิวครับวันนี้เนี่ยคุณหมอมีข่าวดีจะบอกนิวยืนลูก วันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องนิวมานะลูก
ครับ
เพราะเธอไม่ดูแลลูกลูกถึงได้เป็นอย่างนี้ไง
ฉันไม่ได้ไม่ดูแลลูก
ทำไมเป็นอย่างนี้
ลูกอยากได้อะไรฉันก็ให้ทุกอย่าง
นี่ไงเธอมันตามใจลูกเกินไปไง
ฉันไม่ได้ตามใจลูกเกินไปแค่ฉันไม่ได้อบรมสั่งสอนลูกเท่านั้นเอง
มีเวลาให้ลูกบ้างไหม
นิวไม่อยากกลับบ้านแล้วครับ
เอ้า ไม่อยากกลับไอ้นิว
ที่บ้านไม่มีความอบอุ่นเลยครับนิวกลายเป็นเด็กอะไรเอ่ยไปแล้ว
เด็กอะไรเอ่ย
เด็กอะไรอ่ะ
เด็กอะไรลูก
เด็กมีปัญหาครับ
ไอ้นี่ตลกกับหมอปะเนี่ย ตลกกับหมอปะเนี่ยอะไรเอ่ยอ่ะ
ถ้ายังคุยกันไม่รู้เรื่องนิวไม่กลับนะครับ
ไม่กลับไม่ได้วันนี้ต้องกลับ
นิวจะกลับแล้วเหรอจะกลับจริงๆเหรอ
นิวต้องลาเพื่อนๆไหมลูก
เราหายแล้ว
กลับเลย ไม่กลับไอ้เสียหน้าอยู่ได้ มึงนี่จริงนะมันเป็นตลกกับหมอปะเนี่ย
ตลกกับหมอหรือเปล่า